กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ้าทุกคนจ้ามื้อนี้บ่ได้ลงน้ำนะจ้าเนาะมื้อนี้พามาหาผักหาหญ้าคือเก่านะจ้าเนาะเลาะป่าอีกแล้วจ้าทุกคนจ้ามื้อใดบ่ได้เลาะมานอนบ่หลับนะจ้าเนาะมาจ้าทุกคนเฮามาเลาะป่าไปนำกันเลยนะจ้าเนาะว่าสิมีอีหยังให้เฮาเก็บได้กินได้อยากแน่บ่เนาะจ้าเนาะ <sighs> มาเบิ่งเนาะจ้าเนาะผักป่าว่ามีอีหยังแน่เนาะจ้าเนาะทุกคนจ้า กับบรรยากาศกะ ครึ้มแน่แดดแน่เนาะจ้ะเนาะเอาแน่เอานอนบ่ได้เนาะจ้ะเนาะกับบรรยากาศของสวีเดนจ้ะพี่น้องจ๋าอยากตกก็ตกอยากแดดออกก็อยากออกเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะ มาเบิ่งไปนำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคนเฮาก็มาเจอมาเจอตรงนี้เนาะจ้ะเนาะเจอผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะทุกคนจ๋าก็มาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งไปดองอีกเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักเสี้ยนฝรั่งไปดองอีกแล้วจ้ะทุกคนบ่แม่น อืมงาม เจอผักเสี้ยนฝรั่ง ผักชีล้อมก็เยอะผักเสี้ยนฝรั่งก็ ปีนี้บ่ค่อยขึ้นจ้ะทุกคนจ๋าปีนี้บ่ขึ้นนะจ๊ะเนาะเพราะว่าตรงนี้หลายหลายจ้ะทุกคนแต่ก่อนนะจ๊ะเนาะเป็นดงเลยนะจ๊ะเนาะแต่ว่าปีนี้บ่ออกบ่ขึ้นนะจ๊ะเนาะว่า เพิ่นนั่นงามหลายแต่มันบัดนี้เพิ่นแหย่กันเพิ่นก็เลยบ่ บ่ค่อยขึ้นจ้ะ ปกติตรงนี้เป็นดงเลยเนาะจ๊ะเนาะ อืม อืม